กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้มาอยู่กับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยจังใดขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเนาะถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆของบ่าวลุยได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมืองไทยและก็หลายๆประเทศอยู่ในอาเซียนเนาะนี่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติอะไรเนาะทุกคนสำหรับเรื่องราวดีๆในวันนี้เนาะบ่าวลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปรับฟังเรื่องราวดีๆของสาวลาวที่เพิ่นเฮ็ดเวียกหรือว่าทำงานอยู่ในเมืองไทยที่ว่าเป็นแม่เลี้ยงเด็กทุกคนเป็นผู้เลี้ยงเด็กน้อยเลยเนาะซึ่งว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ไทยก็เป็นเวลาห้ากว่าปีแล้วทุกคนแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นจะมาเปิดใจเว้าถึงการดำรงชีวิตอยู่ในประเทศไทยแล้วก็เจ้านายของเพิ่นว่าเป็นคนแนวใดจะเบิ่งแยงช่วยเหลือเพิ่นแนวใดได้เนาะแล้วก็สิ่งที่เพิ่นประทับใจแล้วก็สิ่งที่เพิ่นอ่ามักที่สุดอยู่ในประเทศไทยว่าจะมีเรื่องอันใดแด่ทุกคนบ่าวลุยคิดว่าพ่อแม่พี่น้องได้รับฟังเรื่องราวของสาวลาวอ่าผู้นี้จบไปทุกคนก็น่าจะมีความสุขคล้ายๆคือกันกับบ่าวลุยแหละเนาะเพราะว่าน้องเป็นคนที่น่าฮักเว้าม่วนแล้วก็เว้าความจริงสิ่งที่พบเจออยู่ในเมืองไทยทุกคนว่ามันเป็นแบบนั้นแท้เนาะสำหรับเรื่องราวดีๆนี้เนาะบ่าวลุยกะแนะนำเอามาจากช่อง YouTube บาโบโซล่าเสียงแคนลาวทุกคนซึ่งว่าเพิ่นได้ไปสัมภาษณ์น้องสาวคนดังกล่าวเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตการเป็นอยู่ของเมืองไทยเลยและก็ประสบการณ์เฮ็ดเวียกอยู่ในเมืองไทยว่าพบเจออันใดแด่ที่สาวลาวได้ถ่ายทอดออกมาแล้วก็เป็นแนวทางให้แก่หลายๆคนคิดจะไปเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยได้มีบทเรียนประสบการณ์ตืมเนาะทุกคนเอาทุกคนเพื่อเป็นการซักซ้าเสียเวลาเฮาไปรับฟังพร้อมๆกับบ่าวลุยได้เลยเนาะแล้วเฮาจังมาลมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปเนาะ
สวัสดีครับ
สบายดีสบายดีบาโบสบายดี
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้บาโบโซลาเสียงแค่เล่าวันนี้อยู่กับน้องสาวลานะครับน้องสาวแตงอ่อนสบายดีน้องลา
น้องแตงอ่อนเนาะ อืม <laughs>
เนี่ยฮะเดี๋ยวก็ยินดีนะครับวันนี้บาโบกับน้องสาวแตงอ่อนนะครับอยากจะมาออกสื่อสัมภาษณ์นะครับเพราะว่าน้องสาวลาก็เป็นสาวลาวเนาะน้องลาเนาะ
อืม โอ้
อุ้ยเอามาที่นี่บาโบใช้น้องลาอ่าแนะนำตัวก่อนว่าน้องลาซื้อจังไดเหตุงานอยู่เมืองไทยจักปีแล้วและเหตุงานอีหยังเนาะน้องลาขออนุญาต
ได้จ้าอ่าสบายดีน้องเองชื่อแตงอ่อนอายุยี่สิบเอ็ดปีตอนนี้เฮ็ดงานเป็นพี่เลี้ยงอยู่สมุทรปราการจ้ามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยห้าปีแล้วจ้า
อืม โอ้สิบเอ็ดปีนึงเนาะ อืม โอ้ห้าปี
ห้าปีกับการเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยของน้องสาวแตงอ่อนนี่มื้อนี้บาโบก็ที่ว่าจะสอบถามน้องเนาะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางก่อนนะครับเรื่องราวของการอ่ารับชมหรือว่าเรื่องการเรื่องราวของการยิงคำถามบาโบเองอาจจะบ่เก่งนะท่านผู้ชมนะครับก็ที่ว่าอาศัยคลิปนี้และก็ท่านผู้ชมถ้าอยากรู้เรื่องราวของน้องสาวก็ให้อ่าคอมเมนต์มาใต้วิดีโอเนาะมื้อนี้ก็ที่ว่าจะถามน้องสาวหล่าก่อนนะน้องสาวหล่าตอนนี้พักอยู่ไสเฮ็ดงานอยู่ไส
อืม อืม อืม
อ๋อตอนนี้พักอยู่สมุทรปราการจ้า
อืม
สมุทรปราการ
แม่นเฮ็ดงานตรงแพทย์กษา
สมุทรปราการเนาะ
เหตุงานอยู่ตรงแพรกษา
แม่น
บ่าวเองอะขาก้ามขาคำถามเนาะลืมถามน้องว่าน้องสาวหลาเป็นคนบ้านไหนแขวงไหนของฝั่งลาว
อืม <laughs> อืม
อ๋อ เอ่อเป็นคนสะหวันนะเขตแล้วเมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขตโอ้ย
อืม โอ้ <chuckles>
<laughs> อ๋อถึงแล้วถึงแล้วแขวงสะหวันนะเขตแล้วก็บ้านโนนยางจ้ะ
อืมแขวงสะหวันนะเขต
<chuckles>
เออ
นะฮะ
เมืองอาสาพรรู้จักบ่
น้องสาวก็ ก็เคยได้ยินแต่ว่าอ้ายก็บ่เคยไปนะส่วนตัวแล้ว
อ๋อ
น้องอายุยี่สิบเอ็ดปียี่สิบเอ็ดปีเนาะมีครอบครัว
ยี่สิบเอ็ดปีจ้ะ
อืม
แล้วไป
บ่จ้ะโสด
ยังบ่ทันมีครอบครัว
<chuckles> โสด
<laughs> ก็ถือว่า ย้อนหยังน้องคืออยากมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย
อืม
อ่าด้วยความที่แบบครอบครัวก็บ่ได้มีอิหยังขนาดนั้นน่ะนะเราก็เลยแบบ
อืม
ที่จริงมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยตั้งแต่อายุสิบหกปีอะ
สิบหกปี
ใช่ตั้งแต่อายุสิบหกปีเรียนก็ยังบ่จบเรียนจบแค่มห้าเองมั้งเออ
อืม โอ้สิบหกปีเนาะ
มห้า
อืม
ใช่แล้วก็ออกมาก็ ก็มาหาเงินก็โอ๊ยตอนแรกแบบ <laughs> สู้ชีวิตมาก
<laughs>
เออ
<chuckles>
แล้วก็แต่พอช่วงตอนแบบเฮาก็ทำงานมาเรื่อยๆเฮาก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาก็แบบเออมันก็บ่ได้ยากอิหยังขนาดนั้นที่จะมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้
อืม
อื
ยอืมใช
ม
่
ส่วนตัวบาวบูแล้วก็ที่ว่าพ้อน้องสาวหลาครั้งแรกเนาะพ้อกันเทื่อแรกนะฮะก็ที่ว่าเอ๊ะน้องสาวหลาฮู้อ้ายได้จั่งใด
แม่ เอ่อเห็นผ่านใน ใน YouTube เออเคยเห็นผ่านๆอยู่ใช่
อืม
อืม
แต่ก็ก็เข้าไปเบิ่งอยู่
โอ้โหเลี้ยวเบิ่งตาน้องก็ถือว่าเขินๆเลยบาวโบก็ได้เขินๆเลยเลี้ยวเบิ่งตาน้องก็ได้เพราะว่าน้องก็ก็ยังบ่ทันมีแฟนเนาะตัวเองก็ถือว่าเป็นสื่อกลางในการนำเสนอเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องก็อยากมาพบบาวโบได้มาพ้อนะ
<chuckles> อืม
อยากรู้จักกันเนาะก็ถือว่าจะถามเรื่องราวกับการเฮ็ดงานน่ะตอนนี้ก็เพราะว่าอาจจะมีคลิปต่อไปในการสอบถามน้องเนาะตอนนี้เฮ็ดงานอีหยังเป็นหลักๆเลย
อืม
เอ่อเฮ็ดงานเป็นพี่เลี้ยงจ้ะ
เป็นพี่เลี้ยง
โอ้พี่เลี้ยง
แม่นเป็นพี่เลี้ยงน้อง
เฮ็ดจั่งใดนะ
เออก็ก็ช่วยแบบพวกช่วยแบบเพิ่นเบิ่งลูกเพิ่นแล้วก็ก็ก็ทำงานบ้านด้วยแต่ว่าแบบก็เจ้านายก็ใจดี
อืม
happy นะเพราะว่า
เออ
เพิ่นก็อยู่เป็นแบบครอบครัวเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็มีแค่สองสองแม่ลูกเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็มีเฮาเข้าไปก็เพิ่นก็คิดเหมือนเฮาเป็นเป็นน้องสาวเพิ่นบ่ได้แบ่งชนชั้นแบบว่าเฮ้ยเฮาเป็นพี่เลี้ยงนะอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็คิดเหมือนเฮาเป็นน้องสาวแบบเรากินหยังไปเที่ยวหยังนู่นนี่นั่นก็แบบได้กินเหมือนเพื่อนทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยเออใจดี
อืม อืม
อ๋อ
มาก ใช่
สำเนียงน้องเพิ่นก็เว้าหวานอ่อนละถ้วยอ่อนละถ้วยเลยบาวโบก็หัวใจสั่นอาจจะเวลาอยู่ไกลเนาะน้องเพิ่นมีเสน่ห์น้องเพิ่นมีเสน่ห์เนาะบาวโบเองก็ถือว่า
<chuckles> อืม
ห้ามใจไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่า <laughs> โอ้ยจะเขินอายเด้ออายก็เขินตัวอยู่เด้อก็ที่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนคำถามกันเปลี่ยนเรื่องก่อนเดี๋ยวน้องมันสิเขินนะอ่าเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยก็ถือว่าห้าปีแล้วตลอด
อืม
อ่า
ตลอดระยะเวลาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนะก้าวขาแรกที่น้องเดินทางมาน้องเดินทางมาด้วยช่องทางชายแดนฝั่งใดของลาว
อืม
อ่าอยู่ชายแดนมุกดาหาร
ไทย มุกดาหาร
ใช่
อืมมุกดาหาร
แล้วก็ มุกดาหารก็ขี่รถมาลงมาลงกรุงเทพแล้วก็ตอนตอนแรกก็เฮ็ดงานอยู่
อืม
อยู่สุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดใช่อยู่สุขุมวิท
สุขุมวิท
ใช่หลังหลังจาก
แล้ว อ่ะน้องบอกก่อน
<laughs> เออใช่แล้วก็มาทำงานก็แบบ เออกับเพื่อนร่วมงานบ่โอเคนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบย้ายไปอยู่ อยู่รามอินทราก็เป็นพี่เลี้ยงเงินกันก็ตรงนั้นก็แบบเจ้านายโอเคมากเลยใช่
อืม
อืม
ใช่
เออ
<laughs> ยังต่อ
<laughs> คือแล้ว ก็ถือว่าอันนี้ก็คือเรื่องราวของน้องเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้
อืม
ก็ บาบูเองก็ถือว่าพอน้องครั้งแรกก็สิบ่ถามน้องหลายเนาะตอนนี้น้องคิดว่าน้องจะเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่อีกโดนบ่
อืมอันนี้ก็ยังบ่ได้มีเป้าหมายขนาดนั้นแต่ก็แบบ เพราะว่า ก็ยังบ่รู้คือกันว่าสิเฮ็ดจักปีแต่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
อืม
ไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่
แล้วแล้วน้องเนี่ยเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเนี่ยพบความยุ่งยากอิหยังบ่
อืม
พบความยุ่งยากเหรอถ้าถ้าตอนแรกๆมันก็จะมีแบบ อย่างเช่นแบบเอ้ยบ้านบ้านเขากับบ้านเฮามันบ่คือกันอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
อย่างเช่นแบบมาเฮ็ดมามาเฮ็ดแบบอยู่อยู่ลาวแบบเขาเจ้าเอ้ยอยู่ลาวแบบก็สิเป็นแบบเป็นกันเองนู่นนี่นะแต่มาไทยมันมันก็จะคนละ feel กันอะไรเงี้ย
อืม
อ่าตอนแรกๆเราก็ต้องปรับตัวเข้าหาเพิ่นบางทีแบบเราก็ทำตัวเหมือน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 อยู่บ้านเราอะเออแบบเราก็บ่ฮู้ว่าว่าเฮ้ยเฮ็ดแบบนี้มันมันดูแบบบ่มีมารยาทนี่เราก็บ่ฮู้อะไรเงี้ยเออใช
อืม
อ๋อก็คือว่าการวางตัวเนาะ
่ ใช่มันการวางตัวอือฮะการวางตัว
การวางตัว
อืม
แต่ตอนนี้เป็นจังไดโอเคแล้วบ่
แต่ โอเคก็เราก็แบบด้วยความที่ตัวเองก็แบบเบิ่งเบิ่งเอ่อเขาเรียกอะไรนะซีรีส์ดูละครไทยอะไรแบบเนี้ยเราก็ซึมซับมาเรื่อยๆแล้วเราก็อยู่มาหลายปีเราก็อ๋อพอโอเคนู่นนี่นั่นเราก็พอรู้บ้างค่ะ
อืม
อ๋อแต่ก็ดีใจนำเด้อ
<laughs>
เราเฮ็ดงานเนี่ยน้องเก็บเงินหลายๆแล้วบ่
เก็บเงินเหรอก็ด้วยความที่เก็บเฮาเฮาเฮ็ดงานอยู่ไทยเฮาก็บ่แม่นสิแบบว่า
อืม
สิสิแบบเก็บให้แต่ตัวเองเฮาก็ต้องแบบฝากเมื่อให้ครอบครัวแบบใช่
อืม
ก็ก็อย่างเช่นเงินเดือนออกมาเงินเดือนออกมาใช่ไหมเฮาก็บ่ได้เงินเดือนหลายขนาดนั้นเนาะเฮาก็แบบแบ่งเป็นสามส่วนส่วนหนึ่งก็ให้พ่อกับ
อืม
อืม
แม่แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เก็บนิดหน่อยแล้วก็ใช้จ่ายแบบ
อืม
ในในเดือนนั้นใช่แบบซื้อของส่วนตัวที่ เอาให้ตัวเองบ้างอย่างเงี้ยเออนิดๆหน่อยๆ
<laughs> เอาก็ถือว่าอันนี้เรื่องราวของน้องกันเนาะ
<laughs>
อืม
แล้วเดือนหนึงฝากเงินในบ้านจักเทื่อนะ ฝากทุกเดือนหรือว่าสองสามเดือนฝากเทื่อหนึง
อ่ามันก็เป็นบางแล้วแล้วแต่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 ช่วงช่วงนี้ก็ให้ทุกเดือนนะให้เป็นเงินเดือน แบบเงินเดือนหลักๆเลยให้พ่อกับแม่ว่าเอ้ยเดือนนี้เขาสิให้เท่านี้นะแล้วก็เดือนถัดไปเขาก็ให้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยที่เหลือเขาก็เก็บแล้วก็ใช้
อืม
อ๋อ
จ่ายภายในเดือนนั้นใช่
อืม
แสดงว่าน้องเพิ่นมีการวางแผนในการใช้เงิน ที่นี่มีบางคนที่เพิ่นบอกว่าเนี่ยฮะมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยแล้ว รวย ให้น้องคิดว่าจั่งใด
มันบ่ได้หาง่ายขนาดนั้นเงินกว่าสิได้แต่ละบาท
อืม
อืม
ใช่แบบมันอย่างเช่นแบบเออเราก็ต้องซื้อกินด้วยแบบ มันบ่แม่นสิว่าแบบหามาแล้วเก็บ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 อะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบให้ครอบครัวแบบด้วยความที่แบบครอบครัวเราก็
อืม
เฮ็ดแบบเอ้ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอย่างเช่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันก็ต้องใช้แบบค่าน้ำมงค่าน้ำมันอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาเรียกอะไรวะแบบจ้างคนทำให้อย่างเงี้ยอย่างเช่นตอนนี้เงินเงินเรามันก็เฟ้อเนาะแบบเออใช่
อ่าๆ
อืม
แบบซื้ออหย่างมันก็แพงอะ พอซื้อมาก็ได้นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยอืมเออ
น้องมันก็ถือว่ามีการวางแผนชีวิตนะตอนนี้ก็ถือว่า
อืม
ยังโสดนะยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ยังรักสวยรักงามนะครับยังแบบว่ายังเป็นวัยละอ่อนนะฮะที่นี่เอ่อสำหรับตัวอ้ายนะก็ถือว่าในการมาเฮ็ดงานของอ้ายนี่ก็แบบว่าก็หลายปีแล้วเห็นน้องมาก็ดีใจเนาะได้รู้จักกันได้ฮักแพงกันนะเพื่อภายภาคหน้าได้พึ่งพาอาศัยกัน
อืม
แล้วน้องคิดว่าน้องเสร็จงานในเมืองไทยไปอีกดนพอปานใด
อ่าที่คร่าวๆก็ประมาณ อย่างตอนนี้ยี่สิบเอ็ดปีเนาะที่ตั้งเป้าไว้ก็ประมาณอีกสามสิบปีเฮาก็แบบเบิ่งก่อนว่าในแบบเฮาสิเก็บเงินใดส่ำใดแล้วเฮาสิแบบกลับไปเฮาสิเฮ็ดอิหยังอยู่อยู่ลาวที่แบบว่ามันบ่แม่นสิกลับไปก็แบบเอ้ยเฮ็ดไร่ดำนาอย่างเนี้ยเฮาถ้าเฮาจะกลับไปเฮาก็ต้องแบบมีเป้าหมายว่าเฮ้ยเฮาแบบสร้างอันนี้ได้นะ
อืม
อ๋อมีทุนแล้ว
ลงทุนอันนี้ได้นะแล้วก็มันจะต่อยอดใช่
เก็บเกี่ยวประสบการณ์
นั่นแหละ ใช่ แต่เราก็บ่รู้ว่าเราสิอยู่ได้จักปี
อ๋อ
อืม
แต่ก็คร่าวๆก็คือสี่ห้าปีขึ้นไปนั่นแหละ
อืมน้องเขาคิดดีแล้วน้องเฮ็ดงานในเมืองไทยหาปีนี่น้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์บทเรียนอีหยังใดเนี่ยในการเฮ็ดงาน
เอ่ออย่างเช่นตอนนี้ก็แบบ เอ่อตอนนี้เปิดเปิดใหม่เลยเพราะว่าด้วยความที่แบบมาทำงานเปลี่ยนพี่เลี้ยงตรงนี้แบบเจ้านายก็มักเที่ยวใช่ไหมแล้วก็แบบเดือนหนึ่งเราก็จะไปเที่ยวแบบเที่ยวละครั้งเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวไปเที่ยวไอ
อืม
อ๋อ
เห็นแบบ ไปเห็นทะเลเห็นธรรมชาตินู่นนี่นั่นเราก็จะ
เอา
อืม
พาไปใช่แต่ว่าในใน แต่ถ้าบ่ได้เล่าบ่ได้พาไปอ่าเขาเรียกอะไรต่างจังหวัดเราก็พาเที่ยวในกรุงเทพนี่แหละแบบ
อืม
เที่ยวสมุทรปราการไปหานู่นนี่แล้วเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์แบบอย่างสิ่งสิ่งที่แบบเฮาบ่ได้เห็นเฮาก็เห็น
อืม
โอ้โห
แล้วก็เฮาบ่ได้กินเฮาก็เคยกินเพราะว่าเจ้านายบ่ได้แบ่งแยกว่าเฮ้ยเฮาเป็นพี่เลี้ยงนะเฮาต้องกินแบบนี้แบบนี้คือเรากินหยังก็
อืม
อืม
กินได้หมดทุกอย่างอย่างเงี้ยใช
อืม่
น่าดีใจนำเด้อ
เออ ใจ
<laughs> ฮักเมืองไทยบ่
ฮักใช่
อ่า อยู่เมืองไทยนี่แนวกินที่มักหลายที่สุดอาหารของไทยนะมักอีหยังนาง
ผัด อ่ากะเพราหมูสับไข่ดาวไม่สุก <laughs> เอ้ยอันนี้มาก
<laughs> ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวไม่สุกว่าซั่นนะ
ใช
<laughs> โอ้โห่น้องเราก็ที่ว่าแล้วที่เที่ยวล่ะ
อืม
ที่เที่ยวเหรอที่ชอบเหรอ อ่า ใส่ว่าคิดคิดว่า <laughs> เพราะว่าเพราะว่ามักหลายที่มากเลยที่บ่อยากไปก็อยากลองอยากไปเที่ยวแบบมันมีที่สวยๆเยอะแยะมากเลย
ที่ขึ้นชื่อที่ขึ้นชื่อของเมืองไทย <laughs> มักเที่ยวเมืองไทย เอาที่ที่ขึ้นชื่อแล้วครับติดหูเฮาเลยคืออีหยัง ทะเลหยังก็แล้วแต่
อืม ที่เราเคยไปบ่อยๆใช่ปะติ๊กตอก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 
ติ๊กตอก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 
ที่ไหนวะ
อย่าบอกนะว่าเป็นพัทยา
<laughs> เอ้ยเออชอบ <laughs> เพิ่งจะไปมาเนี่ยพัทยา
<laughs>
อืม
เออแต่ที่ว่าบาโบเองกับบ่อยากเจาะลึกเนาะพี่น้องเนาะเรื่องราวของน้องส่วนตัวร้ายบันไดนะแต่ว่ามื้อนี้พบพ้อกันคร่าวๆ
ใช่
คำถามสุดท้ายที่อ้ายอยากถามนะนี่คือคำถามสุดท้ายนะอันนี้เป็นส่วนตัวเลยน้องยังบ่ได้มีแฟนแม่นบ่
แม่ยังบ่มีโสดจ้าผู้ใดสนใจจีบได้
เอ อโสด มีมีสเปคในใจปะ
เอ่อชอบผู้ชายอายุเอ่อตัวสูง
ตัวสูงสูง
ใช่อายุโตกว่า
<laughs> เซต
แล้วก็ ผิวเข้มๆหน้าคมๆจ้ะแล้วก็ตอนนี้ก็ใส่เสื้อกีฬาจ้ะแล้วก็ใส่กางรองเท้า
ผิวเข้ม
บูทสีดำ
อ๋อ
กางเกงยีน
อ๋อ โอ้ โอ้
ปากแดงๆนิดหน่อย
โอ้เขินเลยวันนี้เนี่ย <laughs> ท่านผู้ชมนะฮะที่เครื่องคลิปบาโบอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะท่านไหนที่ อยากสนับสนุนน้อง หรือว่าสนใจเรื่องราวของน้องนะนี่ยังโสดยังไม่มีแฟนสเปคก็ถือว่าเป็นผู้มีอายุมั่นคงนะดูแลน้องได้นะ
อืม
เขาไปสนับสนุนน้องได้ทางช่อง
อืม
ช่องทาง YouTube
เออ YouTube ใช่ ตอนนี้ก็กำลังจะเปิด YouTube ช่องใหม่ใช่ แต่ก็ยังไม่ได้เฮ็ดคลิปลงเลยแต่ก็เพิ่งกำลังจะเริ่มทำโอเค
อ่า ทางช่องไหนนะ
เอ่อ
ชื่อชื่อชื่อ
ชื่อภาษาลาวแตงอ่อนเป็นวรรคสาวลาวจ้า
นะฮะสาวลาวแตงอ่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วอีกสองทางหนึ่ง
เอ้ยโนแตงอ่อนสาวลาว
ฮะ หนูแตงอ่อนสาวลาวแล้วก็อีกหนึ่งสองทางเบาแอนอยแอนอยชาแนลภาษาไทย
แมน แอนอ Channel จ้า
นะฮะที่เป็นกำลังยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยอยู่ตอนนี้เป็นมือกลองนางสร้างภาพเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเรื่องราวของน้องสาวเนาะแล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามที่เราต้องทิ้งท้ายนะในฐานะที่เราเป็นรุ่นรุ่นเอื้อยนะที่เราเป็นรุ่นที่เราเป็นงาน
<laughs>
อืม
ในเมืองไทยก่อนประสบการณ์เราต้องมีสิ่งที่เก็บเกี่ยวเราต้องมีตอนนี้ถามพี่น้องๆที่เบิ่งคลิปวิดีโออยู่ตอนนี้ น้องๆที่ยังเรียนอยู่อยากจะมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยบ่กล้ามา
ยับไปยับไป
หรือว่าอยากตัดสินใจ หนึ่งแนวทางจากน้องคำแนะนำจากน้องน้องสิฝากจังใดถึงน้องๆที่อยากมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย
อืม
อ๋อถ้าถ้าแบบว่าน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ก็แนะนำว่าให้เรียนให้เรียนจบก่อนแบบเพราะว่าด้วยความที่ถ้าเราเรียนจบเราก็มีอายุแบบประมาณสิบแปดปีแล้วเราก็โตขึ้นแล้วอาจจะมีความอดทนแล้วก็ความที่ความอดทนแล้วก็เรียนรู้อหย่างได้แบบเออได้ได้ได้เร็วกว่าเด็กอ่านั่นแน่แต่ถ้าคนใดที่แบบว่าอายุยังน้อยแบบบ่มีจริงๆแล้วก็มาจะมาหาเนี่ยเราก็ต้องแบบมาด้วยใจจริงๆนะแบบเราต้องอดทนเพราะว่า
อืม อืม อืม
บ้านเฮากับบ้านเพิ่นน่ะมันบ่คือกันไงเออบ้านใช่แบบคือบ้านเพิ่นมันมันแตกต่างกันกันกันหลายแฮงจากบ้านเฮาอะไรแต่บ้านเฮาแบบเออไปไสนู่นนี่นั่นคนทักทายกันนะแต่แต่ถ้ามาอยู่ในเมืองกรุงเทพนี่แบบ
อืม อืม
มันอีหยังก็บ่ฮู้ที่เฮาบ่เคยเห็นนู่นนี่นั่นอีหยังแบบนี้เฮาก็บ่จักไงใช่
นี่คือแนวทางและข้อคิดเห็นจากน้องเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าพอกันเทื่อแรกนะฮะอาจจะบ่ถามหลายยังมีคลิปหน้าเลยพี่น้องเลยถ้าท่านใดอยากรู้เรื่องราวของน้องสาวแตงอ่อนนะฮะให้ฝากติดตามคลิปบาวโบเนาะบาวโบโซล่าเสียงแคนลาวทางช่องไปเรื่อยๆแล้วจะมีผลงานของน้องนะออกสู่สายตาเนาะพี่น้องเนาะทางจอแก้วและก็ทาง Facebook หรือว่า YouTube ของนางเนาะของน้องเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้บาวโบเองก็ถือว่าขอบพระคุณนะฮะสถานที่อันงามๆสถานที่แห่งนี้เนาะ
อืม
เอ็ม บี เค มาบุญครองนะบนสี่แยกปทุมวัน
อืม
นะฮะ ค่ำคืนแล้วดึกแล้วเราจะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะ
เอาเป็นจั่งใดเดะเนาะพี่น้องหลังจากที่ได้รับฟังเรื่องราวดีๆของสาวลาวที่บาวโบ้เนาะได้ไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับชีวิตการเป็นอยู่แล้วก็การเฮ็ดเวียกอยู่ในฝั่งไทยว่าเพิ่นพบเจออันใดแด่แล้วก็เพิ่นก็ยังได้เว้าถึงคนที่จะไปเฮ็ดเวียกอยู่อ่าในฝั่งไทยว่าเราควรจะไปอ่าในอายุเท่าใดแล้วก็เราไปควรเฮ็ดอันใดแด่ทุกคนมันก็เป็นความรู้เป็นบทเรียนอันหนึ่งให้แก่หลายๆคนที่กำลังจะเข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ในฝั่งไทยเนาะแล้วก็นอกจากนั้นเพิ่นก็ยังได้เว้าถึงชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นที่เฮ็ดเวียกอยู่ในฝั่งไทยก็เป็นเวลาห้ากว่าปีแล้วทุกคนเพิ่นออกจากบ้านไปเฮ็ดเวียกอยู่ในฝั่งไทยก็สิบหกปีแต่ว่าปีนี้เพิ่นก็ได้ยี่สิบเอ็ดปีหรือว่ายี่สิบเอ็ดปีก็เป็นเวลาห้าปีแล้วทุกคนแล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เพิ่นพบเจอเนาะบ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดเวียกการย้ายบ่อนเฮ็ดเวียกทุกคนซึ่งว่าเวียกหรือว่างานหลักของเพิ่นก็คือเป็นแม่เลี้ยงเด็กหรือว่าเป็นคนเลี้ยงเด็กนั่นเองเนาะก็เพิ่นก็ยังได้เว้าถึงอ่าเจ้านายผู้ที่เพิ่นเฮ็ดเวียกนำเนาะว่าเป็นคนที่อ่ามีจิตใจดีแล้วก็พาไปเที่ยวนี่เที่ยวหั้นอ่าเพื่อผ่อนคลายแล้วก็เรื่องอาหารการกินก็กินแบบคนธรรมดาเป็นกันเองกับเพิ่นป้าบ่ลุยได้ยินแล้วก็รู้สึกแบบว่าดีใจนำน้องเนาะที่ว่ามีเจ้านายที่ว่าดีๆทุกคนแล้วก็นอกจากนั้นเพิ่นก็ยังได้เว้าถึงเรื่องอ่าเงินเรื่องคำที่ส่งให้พ่อแม่อยู่ทางบ้านเพื่อมาจุนเจือครอบครัวให้พ่อแม่เอาเงินดังกล่าวหั้นไปอ่าซื้อน้ำมันหรือว่ารับจ้างคนมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทุกคนมันก็เป็นอันใดที่ว่าผ่อนคลายครอบครัวทางบ้านไปอู้หลายเติบเนาะมันก็เป็นสิ่งที่ดีหลายเนาะแล้วก็เพิ่นก็ยังวางแผนจะเฮ็ดเวียกอยู่ในฝั่งไทยอีกห้าถึงหกปีทุกคนจนกว่าจะมีทุนมีฮอนหรือว่าเป็นต้นทุนที่จะมาสร้างมาพัฒนาต่ออยู่ในฝั่งลาวเราเนาะมันก็เป็นความคิดที่ดีตามมาลุยอ่ารับฟังไปโอ้น้องคนนี้ก็มีอ่าความคิดที่ดีแล้วก็มีเหตุผลหลายอย่างเนาะถ้าว่าพี่น้องได้รับฟังเรื่องนี้ให้มีความคิดอะไรก็คอมเมนต์เพิ่มเติมบอกบ่ลุยได้เด้อเนาะพี่น้องสำหรับนี้บ่ลุยก็จะขออำลาพระจากเพียงเท่านี้เนาะสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย